สโตรก หรือโรคหลอดเลือดสมอง รู้เร็ว รอดปลอดอัมพาตนะครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ คลิปนี้เนี่ยผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคหลอดเลือดสมอง ซึ่งเขาเผยแพร่โดยสถาบันประสาทวิทยากรมการแพทย์มาพูดคุยกันนะครับ คุณผู้ชมเราจะได้ระมัดระวัง แล้วก็หมั่นสังเกตตัวเราเองนะครับ แล้วก็เข้ารับการรักษาอย่างทันท่วงทีเนี่ยก็จะทำให้เรารอดปลอดภัยได้นะครับ ทีนี้สโตรกหรือโรคหลอดเลือดสมองเนี่ยมีลักษณะอาการอย่างไรนะครับ ถ้าคุณผู้ชมมีลักษณะอาการดังต่อไปนี้รีบไปพบแพทย์ด่วนนะครับ 1 ก็คือใบหน้าชา ปากเบี้ยว พูดไม่ชัด ลิ้นแข็งนะครับ 2เนี่ยแขนขาอ่อนแรงหรือชาข้างใดข้างหนึ่ง 3 เวียนหัว เดินเซ เสียการทรงตัว 4 ตามัว เห็นภาพซ้อน หรือเห็นครึ่งซีกเป็นต้นนะครับ ลักษณะอาการเหล่านี้รีบไปพบแพทย์ด่วนเลยนะครับ โรคหลอดเลือดสมองนั้นป้องกันและรักษาได้ หากเกิดอาการเนี่ยให้รีบไปพบแพทย์ให้เร็วที่สุดภายใน 4 ชั่วโมงครึ่ง หรือโทรแจ้งสายด่วนหมายเลข 1669 เพราะโรคหลอดเลือดสมองรู้เร็วรอดปลอดอัมพาตนะครับ